สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ค่ะ คุณครูป้าสาวหรือคุณครูศศิวรรณสัตรัตน์นะคะจำได้ไหมเอ่ยเด็กๆ คุณครูป้าสาวหรือคุณครูศศิวรรณเนี่ยจะมาสอนในรายวิชาอะไรคะ อ๋อจำได้แล้วนะคะ จะมาสอนในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะป หนึ่ง ป สอง นะคะ ค่ะเด็กๆจำได้ไหมคะว่าเมื่อ <coughs> คลิปแรกที่คุณครูป้าสาวสอนเนี่ยคุณครูป้าสาวสอนเรื่องอะไรคะเด็กๆค่ะทราบแล้วนะคะ คุณครูป้าสาวสอนในเรื่องของการชั่งนะคะ ค่ะ คุณครูป้าสาวสอนเรื่องการชั่งนะคะ ค่ะทีนี้มาดูความหมายของการชั่งกันก่อนนะคะว่าการชั่งก็คือการชั่งน้ำหนักคนสัตว์สิ่งของ โดยใช้เครื่องชั่งชนิดต่างๆ ตามความเหมาะสมของสิ่งที่จะชั่งนะคะ ทีนี้นะคะชนิดของเครื่องชั่งเนี่ยนะคะเครื่องชั่งเนี่ยแบ่งออกเป็นห้าชนิดด้วยกันนะคะ ค่ะ เมื่อคลิปแรกนะคะ คุณครูก็ได้ ให้นักเรียนสอนนักเรียนแล้วนะคะ นี้เครื่องชั่งใช่ไหมคะ ค่ะ ที่นักเรียนเห็นเนี่ยเป็นเครื่องชั่งอะไรคะลูก อ่า ทราบแล้วนะคะ ก็คือเครื่องชั่งสปริงนะคะ หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าตาชั่งกิโลนะคะ ค่ะ ทีนี้ เรามาดูนะคะว่า เครื่องชั่งสปริงเนี่ยมีส่วนประกอบอะไรบ้างคะเด็กๆจำได้ไหมคะ เมื่อคลิปที่แล้วเรียนไปแล้วนะคะ ค่ะ ตาชั่งสปริงนะคะ หรือเครื่องชั่งแบบสปริงเนี่ยประกอบด้วยอย่างแรกเลยนะคะ อันนี้นะคะ เราเรียกว่าจานรองนะคะ ต่อไปอันที่สองนะคะ อันนี้นะคะเราเรียกว่า นะคะ หน้าปัดนะคะ ต่อไป อันนี้นะคะเราเรียกว่าเข็ม ชี้บอกน้ำหนักนะคะ ค่ะที่นักเรียนเห็นตั้งแต่เลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้าเนี่ยนะคะ มันก็คือตัวเลขบนหน้าปัดนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นส่วนประกอบของเครื่องชั่งสปริงใช่ไหมคะเด็กๆ ใช่แล้วนะคะ ค่ะทีนี้มาทบทวนนะคะ อีกครั้งหนึ่งก็คือว่าเครื่องชั่งแบบสปริงนะคะ ก่อนชั่งนะคะ เข็มเนี่ย จะอยู่ที่เลขศูนย์ใช่ไหมคะเด็กๆ ใช่นะคะ เข็มจะอยู่ที่เลขศูนย์นะคะ แต่เมื่อนำฟักทองมาตั้งบน จานรองนะคะ บนจานนะคะ เมื่อเอาฟักทองมาตั้ง นักเรียนสังเกตดูเมื่อกี้เข็มอยู่ที่เลขศูนย์นี่พอฟักทองมาตั้งนะคะ เข็มจะอยู่ที่เลขหนึ่งแสดงว่า ฟักทองหนักเท่ากับหนึ่งกิโลกรัมนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ซึ่งเครื่องชั่งแบบสปริงเนี่ยค่ะ นักเรียนก็เรียนมาแล้วนะคะ ในคลิปแรกนะคะ ต่อไปมาดูเครื่องชั่งชนิดที่สองนะคะ ก็คือ เครื่องชั่ง แบบ ดิจิทัลนะคะเครื่องชั่งตัวนี้ใช้ชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนักไม่มากนะคะค่ะเครื่องชั่งตัวนี้นักเรียนบางคนก็เคยเห็นบางคนก็ยังไม่เคยเห็นนะคะต่อไปนะคะเครื่องชั่งแบบที่สามเคยเห็นไหมคะเด็กๆเครื่องชั่งแบบนี้เราเรียกว่าเครื่องชั่งสองแขนนะคะเครื่องชั่งสองแขนเนี่ย ใช้หลักความสมดุลของแขนสองข้างนะคะโดยมีแกนยึดแน่นตรงกลางเป็นเครื่องชั่งที่นิยมใช้ในร้านขายยานะคะหรือใช้ชั่งสารเคมีนะคะถ้านักเรียนเคยไปร้านขายยาแผนโบราณนะคะนักเรียนก็จะเห็นเครื่องชั่งแบบนี้นะคะเวลาเขาชั่งยานะนะคะก็คือจะเอายามาตั้งแล้วก็จะอ่านน้ำหนักนะคะต่อไปนะคะเด็กๆมาดู เครื่องชั่งแบบที่สี่นะคะก็คือเครื่องชั่งแบบตุ้มเลื่อนนะคะเครื่องชั่งแบบนี้ใช้ชั่งสิ่งของที่มีน้ำหนักมากๆนะคะเช่นข้าวสารหรือว่าน้ำตาลทรายเป็นกระสอบนะคะค่ะทีนี้เมื่อเราทบทวนเรื่องของเครื่องชั่งแล้วนะคะทีนี้วันนี้นะคะคุณครูก็จะพานักเรียนมาเรียนเรื่องของการชั่ง เคยเห็นไหมคะเด็กๆอันนี้เราเรียกว่าเครื่องชั่งอะไรคะอ๋อทราบแล้วใช่ไหมคะว่าอันนี้ก็คือเครื่องชั่งน้ำหนักคนนะคะนักเรียนเคยชั่งไหมคะ ค่ะนะคะส่วนมากนักเรียนก็เคยชั่งแล้วนะคะ ทีนี้มาดูนะคะว่าเครื่องชั่งน้ำหนักคนเนี่ย เป็นเครื่องชั่งน้ำหนัก คนเป็นเครื่องชั่งสปริงชนิดหนึ่งนะคะเครื่องชั่งแบบนี้มีหน้าปัดแสดงน้ำหนักอยู่ด้านบน ของฐาน สำหรับใช้ หรือให้ขึ้นไปยืนชั่งน้ำหนัก และก็อ่านน้ำหนักจากหน้าปัด นะคะก่อนชั่งเข็มจะชี้ตัวเลขศูนย์ เมื่อชั่งน้ำหนักผู้ชั่งต้องถอดรองเท้าขึ้นไปยืนบนเครื่องชั่งและต้องยืนตรง ไม่ ไม่เกาะสิ่งหนึ่งสิ่งใดนะคะมาตราการชั่งน้ำหนักตัวเนี่ยมีหน่วยเป็นกิโลกรัมและก็กรัมนะคะค่ะอันนี้เราเรียกว่าเครื่องชั่งน้ำหนักตัวนะคะค่ะทีนี้เครื่องชั่งน้ำหนักตัวนะคะบางคนก็เคยไปชั่งที่เซเว่นนะคะจะเป็นเครื่องชั่งแบบหยอดเหรียญนะคะแต่วันนี้คุณครู ศศิวรรณก็จะพามาเรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องชั่งน้ำหนักตัวแบบขึ้นไปยืนนะคะ ค่ะทีนี้นักเรียนมาดูนะคะตัวอย่างการชั่งน้ำหนักคนนะคะอันนี้เป็นเครื่องชั่งนะคะอันนี้ก็คือที่วางเท้าทั้งสองข้างนะคะก่อนที่เราจะขึ้นไปยืนบนเครื่องชั่งจะนักเรียนสังเกตดูสิคะว่า ตัวเลขอะไรอยู่ที่หน้าปัดนะคะเด็กๆทราบไหมเอ่ยค่ะทราบแล้วนะคะก็คือตัวเลขศูนย์ ศูนย์นะคะก่อนชั่งเนี่ย จะอยู่ที่เลขศูนย์นะคะ อันนี้นะคะเมื่อก้าวขาขึ้นไปนะคะปกติเนี่ยจะก้าวขาขึ้นไปทั้งสองข้างนะคะแต่ถ้าเอาเท้าทั้งสองข้างขึ้นมายืนเนี่ยมันก็จะบังตัวเลขนะคะก็เลย ถ่ายน้ำหนักมาที่เท้าด้านซ้ายนะคะ เมื่อขึ้นมายืนวางน้ำหนักที่เท้าด้านซ้ายแล้วนะคะนักเรียนสังเกตดูนะคะว่าตัวเลขจะหยุดนิ่งอยู่ที่เลขอะไรคะเด็กๆอ๋อนะคะทราบแล้วทราบแล้วก็คือ หกสิบสามจุดแปด ใช่ไหมคะค่ะ หกสิบสามจุดแปด เนี่ยเราก็อ่านว่าน้ำหนัก หกสิบสาม กิโลกรัม แปดร้อย กรัมนะคะ ค่ะทีนี้มาดูตัวอย่างที่สองนะคะอันนี้นะคะ ขึ้นมายืนทั้งสองข้างนะคะใช้เท้าขึ้นมายืนทั้งสองข้างวางน้ำหนักตัวให้เท่ากันนะคะแล้วก็จะเห็นได้ว่า ตัวเลขจะอยู่ที่เลขอะไรคะเด็กๆอ๋อเห็นแล้วนะคะก็คือ ห้าสิบสี่จุดหก นะคะเราก็อ่านน้ำหนักของอ้อยได้ว่าอ้อยหนักห้าสิบสี่กิโลกรัม หกร้อยกรัมนะคะ ค่ะต่อไปนะคะมาดูตัวอย่างที่สามนะคะตัวอย่างที่สามนักเรียนดูนะคะว่าเมื่อขึ้นมายืนบนเครื่องชั่งแล้วนะคะจะเห็นได้ว่า ตัวเลขหยุดอยู่ที่เลขอะไรคะเอ่ย อ๋อเห็นแล้วนะคะก็คือเลข หกสิบสี่จุดสี่ นะคะก็แสดงว่าอ้นเนี่ยหนักเท่ากับหกสิบสี่กิโลกรัมสี่ร้อยกรัมนะคะค่ะทีนี้เมื่อนักเรียน ทราบเกี่ยวกับ การชั่งหรือว่านักเรียนอ่านน้ำหนักการชั่งได้แล้วนะคะต่อไปนะคะคุณครูก็คือให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะซึ่งแบบฝึกหัดเนี่ยคุณครูก็ได้เขียนคำชี้แจงว่า ให้นักเรียนเนี่ยอ่านน้ำหนักการชั่งหรือว่าเติมตัวเลขการชั่งลงไปให้ถูกต้องนะคะตาม หน้าปัด หรือว่าตัวเลขที่ขึ้นอยู่บนเครื่องชั่งนะคะ ค่ะนะคะให้นักเรียนเติมลงไปเลยนะคะแล้วก็นักเรียนสามารถปริ้น แบบฝึกหัดนี้นะคะหรือ นักเรียนก็สามารถทำลงในสมุดก็ได้นะคะแล้วก็สามารถนำมาส่งคุณครูในวันเปิดภาคเรียนหรือในวันที่หนึ่งนะคะ ค่ะวันนี้นะคะคุณครูศศิวรรณนะคะ ก็ได้มาสอนเกี่ยวกับการชั่งน้ำหนักตัวนะคะถ้านักเรียนคนใดคนหนึ่งสงสัยหรือว่าทำไม่ถูกนะคะนักเรียนก็สามารถโทรมาถามคุณครูได้นะคะตามเบอร์ นี้นะคะก็คือ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ นะคะค่ะ อันนี้นะคะ เป็นการเรียนเรื่องของการชั่งน้ำหนักตัวนะคะ แล้วในคาบต่อไปเนี่ยก็จะมาเจอกันใหม่ในคาบต่อไปนะคะเด็กๆ ค่ะ บ๊ายบาย